ว่าพวกที่มาบอกว่าคุณรวยเร็วได้เนี่ย โกหกหมด มันไม่มีหรอกครับในโลกเนี้ย ที่เงินมาง่ายเงินมาเร็ว โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อย คุณไม่ต้องลงแรงคุณไม่ต้องใช้สมอง หรือคุณไม่ต้องทำงาน นะ อะไรที่มันฟังแล้วดีเกินไปเนี่ยมันก็คือดีเกินไป นะครับลงทุนแค่นี้ได้เงินกลับแค่นั้นมันจะเป็นไปได้ยังไง ตอนนี้ มีแต่ข่าวนะครับ คนไทยโดนหลอกกันเยอะ18มงกุฎกันเยอะ Forex 3D Crypto NFT กูรูนู้นกูรูนี้ กูรู้อย่างเดียว ว่าพวกที่มาบอกว่าคุณรวยเร็วได้เนี่ย โกหกหมด นะครับ ผมทำธุรกิจมา40กว่าปีแล้วนะตั้งแต่ อายุ13ไปเติมน้ำมัน นะครับ เพื่อจะหาเงิน ซื้อจักรยานให้ตัวเอง มันไม่มีหรอกครับในโลกเนี้ย ที่เงินมาง่ายเงินมาเร็ว โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อย คุณไม่ต้องลงแรงคุณไม่ต้องใช้สมอง หรือคุณไม่ต้องทำงาน แต่แน่นอนครับความโลภของคนเรามันมี นะ อยากได้ของดีอยากได้ของเร็ว สุดท้ายแล้วก็ยังไง ก็ได้คนหลอกอ่ะ ก็ได้คนหลอกอ่ะ สำหรับพวกที่หลอกคนนะ เวรกรรมมันมีจริง วันใดวันหนึ่งมันก็มาถึงคุณอยู่ดีนะ แล้วเราจะรู้ได้ไงครับคุณทอมว่าเขาหลอกเราอยู่ ไม่ยากครับ มันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งนะสุภาษิตนะ อะไรที่มันฟังแล้วดีเกินไปเนี่ยมันก็คือดีเกินไป นะครับลงทุนแค่นี้ได้เงินกลับแค่นั้นมันจะเป็นไปได้ยังไง ตอนนี้เห็นดาราออกมาเยอะ ลง950 บาท ได้เงินกลับ10,000 กว่าบาทมันเป็นไปได้ยังไง คิดกันแค่นี้ โอ้ยแต่เขามีกระเป๋า อย่างดีรถอย่างดีบ้านอย่างใหญ่เขาก็ต้องทำความสำเร็จสิครับ ก็เขาก็สำเร็จไง ในการหลอกคุณไง ในการเอาเงินคุณไปหมุนเวียนก่อนเพื่อจะสร้างภาพ เพื่อมาหลอกเงินคนอื่นอีก เพื่อจะได้สร้างภาพต่อ เป็นไปได้เหรอครับนักร้องดารา อย่างดีออก ไปแสดงตัวทีก็ได้ 50,000 บาท100,000 บาท จะซื้อกระเป๋าใบละ2 ล้านรถ คันละ20 ล้านเป็นไปได้เหรอ นะผมยังไม่มีรถคันละ20 ล้านเลย นะ อีกอย่างนะครับ ผมจะฝากสอนไว้เลยนะ ผมเนี่ยโชคดี ผมรู้จักคนที่เขารวยจริงในเยอะ นะ อันนี้เขาอาจจะรู้กันนะ เพื่อนผมเนี่ยมีตังค์กันเยอะมาก บางคนก็ รวยจนติด top 5 top 6ของ Forbes เลยนะ สิ่งหนึ่งที่พวกนี้เขา มีพฤติกรรมเนี่ยนะ ที่ไม่เหมือนกับคนที่หลอกลวงก็คืออะไร เขาไม่อวด คนรวยจริงเขาไม่อวดหรอกครับ เขาไม่รายการทีวีไปถ่ายทอดบ้านเขาหรอก ว่ามีกระเป๋ากี่ใบรถกี่คัน นาฬิกากี่เรือน รวยจริงอ่ะ เขาไม่จำเป็นต้อง show off รวยเพื่อหลอกคนอื่น เขาจะ show off ตลอด ฝากนะครับ อย่าโดนหลอกครับ เห็นใจครับ เงินหายากช่วงนี้ และสำหรับคนที่หลอกคนอื่นนะ เพื่อจะเป็นผลประโยชน์ของตัวเองนะ ขอให้กรรมมาถึงตัวท่านครับ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ